Suzuki Ertiga นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ เป็นตะแกรง carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N นะครับ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับตัวนี้ อ่า ตะแกรงรับน้ำหนักได้ร้อยกิโลนะครับ เป็นอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตะแกรง carryboy ซี บี ห้าศูนย์ N ตรงรุ่นหมดไม่มีเจาะตัวรถ ขอบคุณครับ